ว่าใส่ชุดคู่สีขาวกันใช่ไหมแล้วพี่ก็ใส่แบบว่าเออสีเหมือนกันอะไรเงี้ย
เอาเอาผมว่าจะแต่งกับสตังค์ก็ได้ไง
ค่ะ เออ
feel เพื่อนเจ้าบ่าวเหรอเลย
เพื่อนเจ้าเพื่อนเจ้าค่ะเราก็เป็น
เพื่อนเจ้าเพื่อนเจ้า
เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ซองให้นะ
ดิฉันก็เป็น feel เถ้าแก่ฝั่งนี้คุณก็เป็นเถ้าแก่ฝั่งนั้นไป
งั้นเรามาเริ่มพิธียกน้ำชากันนะบัดนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะโอเคอ่ะพี่เจมส์ล่ะ
อะไร ครับ
เราเลือกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเป็นแขกรับเชิญของเรา
อ๋อ ต้องเล่นด้วยไหมตอนนี้
น่ารักมากพี่เจมส์ลองอุ้มหน่อยได้ไหม
อยากให้อุ้มแล้วก็ถ่ายรูปคู่กันนะลูกอะไรโอ้จูมูรู้งานอะจูมูรู้งาน
ยากแล้ว แงะ
ค่อยๆละค่อยๆละค่ะค่อยๆละ
มันกลัวคนเยอะเลยดิ
โอ้
อ๋อเอาเนี่ย
เราให้เราเงียบๆให้ป้อนแบบเงียบ
เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนเราลองหลับตาดีกว่าค่ะเหมือนว่าเราไม่ได้อยู่ในที่นี้เนาะน้องจะได้ไม่ตื่นคนค่ะ
ดมแล้วดมแล้วแล้วอุ้ยจะได้แล้วจะได้แล้ว
อ่า
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ลุ้นเหมือนกันนะคะ
เอ้ย เก่งนะช่วยพ่อทำมาหากินนะ
ค่ะ
เก่ง
ชอบนะเป็นลูกกตัญญูนะเรียกว่าลูกกตัญญูนะคะ
มันม่วงเป็นไงมันม่วงเป็นไงป้อน
อะไรครับ
มันม่วงตอนนี้โอเคไหมพี่โฟร์
โอเคโอเคมันกำลังแบบว่าตื่นเต้นอยู่
ค่ะเริ่ม
นะฮะ
อันนี้
จะชินละจะชินละนะคะจะชินละ
กิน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 
แต่
เนาะ
จูมุเป็นงานมากเมื่อกี้มองไปทางผู้บริหารแล้วยิ้มแล้ว นะฮะ
อ่า
นะ
โอ้โห นะฮะประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ประมาณนี้นะฮะขอบคุณนะฮะท่านหลอดจูมุนะฮะและน้องมันม่วงด้วยนะครับขอบคุณคร
จ๋าโอเ
อ่
ั
ค
บ
า